สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรฮะ
มา มาขายลูกชิ้น
ไหน
มาขายลูกชิ้นค่ะ
ไหนแนะนำได้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีน้ำจิ้มกับที่เสียบไม้กับที่คีบ
มี อ่าน้ำจิ้ม
แล้วก็กับลูกชิ้น
แล้วนี่อะไร ลูกชิ้นด้วย
ลูกชิ้นสด
ตาหนอนกับลูกตาหนู
หน้าต่ายน้อยใช่ไหม
ลูกชิ้นสด
เอาทำยังไง
ลูกตาเหม็น
เดี๋ยวแม่แกะให้
เอาให้แม่ปูทำให้ดูอ่ะ
นั่งค่ะแม่ปู
อืม
แม่ปูอยากเหม็น ตอนนี้ก็กินที่
เอาที่ขี้วางไว้ก่อนลูก พี่เอาวางไว้ก่อน เราล้างมือกันยังล้างแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ฝากก่อนฝากกดไลค์ก่อนพี่ออม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไล ค์ กดแชร์
กด subscribe ให้ช่อง
กด subscribe Nicha Chanel ด้วยนะคะ
ใช่ไหมนิชา
ป้าเอ็ม Channel ด้วย
เอ็ม Channel ด้วยจุดเดียว
อ่านิชาวางไว้ก่อนลูกวางกระต่ายไว้อ้าวผลไม้
อ่าเสียบ
เสียบเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เสียบกี่ลูกสี่ลูก
ห้าแล้วมั้งไม้มันมีแค่ห้า เสียบเลยเดี๋ยวแม่รู้ค่ะ
ห้าลูก
เสียบเลย
โอ้ จะได้
นับด้วยห้าลูกนะ ยอมได้กี่ลูกละ
หนึ่งสอง
สี่แล้วหนูจะ
สี่ที่ไหนนี่นี่ลูกที่สี่ อีกลูกหนึ่ง นับด้วยสิสามละนับด้วย อ่าอีกสองอีกสองลูก
สห้าแล้ว
อ่าห้าก็วางใส่จานไว้
หก
ไหนนิชา
หนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
สอง
นิชาอีกลูกหนึ่ง นับซิกี่ลูกนับ
หนึ่งสองสาม
อีกลูกหนึ่ง
สี่สาม
อืม
สาม
ห้า
อ่าวางไว้เอาอันใหม่มาเสียบ
เสร็จแล้วก็ห้าโอเค
โอเควางใส่จาน
ไม้หนึ่ง หนึ่
แล้วแม่เป่า
งสอง สอง สาม สี่ ห้า
วางได้
ห้า หมด
วางไว้ก่อน
เอา ขาดอีกไม้หนึ่งขาดอีกสองไม้
ขาดอีกไหม
ก็ไม้สองไม้
อันนี้มันมีแค่สี่เองนะใส่อีกลูก
ใส่ลูกหนึ่ง
ใส่ใส่อีกลูกนึง
ของหนู เลยเส้น
ครบแล้ว
ของใครน่ะ
เอาไม้หมดแล้วเหรอ
หมดละ
หนึ่งสองสาม
เอาใส่อีกก็ได้ให้มันยาวๆไปเลย
ใส่มันยาว
ใส่อีกอย่างละอันลูก
ใส่มันยาวๆไปเลย
แม่นี่มันจะหลุดแล้วอ่ะ
รูดลงมา
หนูก็ถอยเลย
เออจิ้มใหม่ก็ได้รูปลงมา รูปลงมาเยอะเออรูปลงมาเออพอ อ่า นั่นแหละ
นี่
อืม ใส่เยอะๆ <coughs> ใส่อีก
ก็ลูดลงมา
เออ
ขาดอีกลูกไหม
ไม่ไหน มันสุกแล้วไม่ใช่แล้วนี่เนี่ยเอาเอาเอาใส่มานี่นี่เห็นไหมเนี่ยไม่นี่ไม่นี่นั่นแหละ เออ
อันนี้หนูใส่แล้ว
อ๋อ
อ๋ออันนี้ยังไม่ใส่ตัดลงให้หมด
อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวรอปิ้งกัน
อันนี้เหลือเดียว
อืมเดี๋ยวรอปิ้ง
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมพกน้ำจิ้มเอาออกมาด้วยนะคะ
นี่ค่ะน้ำจิ้มค่ะคุณ
น้ำจิ้มหมีตูด
น้ำน้ำน้ำจิ้มหมีตูดค่ะ
อ่ะนี่จับใส่เตาพร้อมเออ วาง
อ๋ออันนี้มันมันหลุด
นี่ พร้อม
นี่ของหนู
พร้อม
มันไม่ร้อนนะป๊าป๊า
อืม นี่จับใส่เลย นี่
ว่ามันไม่ร้อนนะจับใส่เลย
นี่
มันจะเลยจะหลุดพอดี
หมดแล้ว
ลูกชิ้นร้อนๆค่ะ ลูกชิ้นร้อนๆ
ถ้าคนเดินผ่านก็
หรือแวะซื้อนะ ที่บ้านบ้านหนู
ขายหรือยัง
วันบ๊ายบายถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ
ขายลูกชิ้นแล้วอ้วน
อย่าลืม
พี่ออมไปนั่งข้างน้องดิ
อย่าลืมมาซื้อด้วยนะ
พี่ออม
ยังไม่สุกเลย
nicha ขยับมานี่ลูกอ่ะขยับมานี่ พี่ออมขยับมานั่งตรงนี้ข้างน้อง ขยับเข้ามาใกล้ๆ
อ่าสุกยังเนี่ยหนูเช็คดูก่อน
หนูเช็ค
ว่าเราจานมาเร็ว
เช็คดูดิ
ยังยังแม่
เออเดี๋ยวรอก่อนลูกถือที่ขี้คนละอัน ร้องเพลงด้วยดินี่จับ
อาจารย์มา อาจารย์ไว้ด้วย
มีพริกไหมอ่ะ
ยังยัง
เอาไปพริกได้ไหมอ่ะ
แม่คะ
ให้มันนี้ก่อนลูก
แม่คะ
ครับ
ของหนูไม่อยากใส่พริกนะ
อืม
คนหนูก็หนูหนูเอาไว้ขาย
เออ
อยากกิน
เออกินก็ได้
เอาปูเอาไว้ขายได้นะ
ขายก็ได้กินก็ได้
เอาปูขายไหมอ่ะ
เรียกเขาด้วยขายลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นอร่อยอร่อยค่ะ
พี่ออมพูดได้ขายลูกชิ้นยังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
แวะมาซื้อลูกชิ้นพวกเราด้วยนะครับบอกดิ
อืม
ยังไม่ได้
ตอนนี้กำลังไฟแรง
แวะ อ้วน แวะมาซื้อ มอง
ไส้กรอก <laughs> แวะมาซื้อลูกชิ้นหมู
ชิ้นเลยนะคะ
ลูกชิ้นหมูย่าง
ใช่เหรอใช่ลูกชิ้นหมูเหรอ
หัวมันเหมือนหัวมันเหมือนลูกชิ้นเลยหมู
โอป้าก็เหมือนลูกชิ้นเหมือนทุกคนหนูก็ด้วย
อืม
น่ะดูตกไหนให้ดูดิ
คีบ
ระวัง
ระวังร้อน เสียวเข้าแน่นๆ
หยิบเอาก็ได้นี่
อันนี้ก็หลุดอีกแล้วลูก มันไม่แน่น
ลูกชิ้นร้อนๆค่ะลูกชิ้นร้อนๆค่ะ
จับหมุนก็ได้อย่างนี้ ไม่เลยนี่จับหมุนเลย
ลูกชิ้นร้อนๆค่ะ
อุ้ยตก
อุ้ย
ไหนแม่ดู
ลูกชิ้นไหม
อาเสียไม้ยังไงไม้เออ
ลูกชิ้นไม่ย่างครับ ลูกชิ้นไม่ย่าง
อืม
พี่จับหมุนอย่างนี้ก็ได้มันไม่ร้อนจับตรงไม้มันพลิกอืมนี่มันไม้ มันไหม้ จับไม้มันก็ได้มันไม่ร้อน ใช่เดี๋ยวเพิ่งพลิกเดี๋ยวค่อยพลิกอีก
ได้ไหม หนูก็ไม่รู้
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงขายลูกชิ้น อ่าอ่า
<laughs> กบร้อง
กบร้องเหรอ
กบร้อง อบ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 
งำนี่คือปลาวาย
อืม
วาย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 
อืมพี่ออมร้องเพลงให้น้องเต้นอยู่
ฮ่า
ยังไม่สุกเลยลูก
ช้าข้างหลัง ขี้หัว
เดี๋ยวมันทิ่มเดี๋ยวมันทิ่มเดี๋ยวมันทิ่มตากันนะ
ขี้หัว ย่างเลย
แล้วไม้ไว้
มีง่วงง่วงง่วง
อันของฉันเล็กจัด
อยากกินค่ะอยากกิน อยากกินแล้วนะคะ
เราก็ได้
อืมหยิบ
อาปูอาปูอาปูเอาไม้มันลงมาหน่อย เอาไม้เอาไม้มาขยับลงมา
โอ๊ย
มัน
วิ่งอีกละ
มันหล่นอีกแล้ว
มันวิ่งมันสุกแล้วนั่นน่ะ
ยังไม่สุก อ่ะ
มันไม่พอ
ไปร้อน
อาปูไอ้ร้อนแม่ปูว่าไอ้เหมือนผู้หญิงเลยแม่ปูเป็นผู้หญิง
อาปูเอาไม้อยู่ลงข้างล่างหน่อย
นี่เหรอ
ใช่
มันจะสุกไหมนะ
จะพี่ nicha อย่าเพิ่งเอาใส่
มันจะสุกไหมนะ
เอาวาง พี่ nicha กับพี่ออมจะทำสำเร็จไหมนะลูกชิ้นจะสุกไหม เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเสียบ
ว่ามันไม่สำเร็จ
สำเร็จไหม
มันมันมันจะสุกไหมนะ
จะสำเร็จนะ
อ่า
แล้วก็พวกเราจะมาถ่ายคลิปอีกคือ
<coughs> อืม คืออะไร
อย่าลืมซื้อผักกาดกับสีผสมอาหารกับน้ำ
เออ
แล้วทำอะไร
แล้วก็เอา
ทำคลิปอะไร
เราทำคลิปอะไร
เอาวันนั้น เอาขวดตัดก่อนตัดให้มันกว้างแล้วก็ใส่ เอาใส่น้ำลงไปแล้วก็
แล้วก็เอาลูกชิ้นไปจุ่มแล้วก็รอให้มันแห้งแล้วก็
อืม
ไม่ใช่
ไปต้มอีก
ไม่ใช่ เอาสีผสมอาหารลงไปแล้วก็จากนั้นก็
อะไร อืม
คนคนคน
เอา
เออ
เอาผักกาดจุ่มลงไปแล้วก็รอ
ได้ไงแบบนั้นน่ะ
แบบนั้นน่ะให้มันก็สีมันก็จะดูดขึ้น
อืม อืม
อืม
แล้วเราก็จะต้องไปนอนรอให้สีมันดูดขึ้นมันก็จะสีสวย
อืม อืม
เอาแล้วกี่วันถึงจะมันถึงจะได้
นอนนาน
ห้าวัน
ฮะ
ๆนานๆ
นานๆแล้วกี่วันมันต้องระบุวันด้วยสิ
เราต้องรอถึงจนถึงเช้ามันถึงจะได้
ใช่ไหม
ที่โรงเรียนหนูก็ทำได้
อืม โอ้ไม่แล้ว
โอ้ย
ไม่แล้ว
พี่ออม
ไม่แล้วไม่แล้ว
เอาขึ้นเลย
ไม่ละ
เอาขึ้นเลย
ไม่ได้ผล
มันได้ผล
ไม่ได้ผลเลย
ทำไมอ่ะ
มันได้ผลเกินคาดไงมันไม่เลย
อืม
อืม
อ่ะเต้น
อ่ะเพลงก็ละ
เอาเพลงมาเพลงมาลุกขึ้นด้วย
อ่ะเต้น
เออขายลูกชิ้นเออ เออขายลูกชิ้นด้วย
อืม
นิชา
เออ
ดึงออกมา
เออ
ใครเปิดเพลงว่า
นู่นรถนู่น
มันไปแล้ว
ไม่ใช่เอาออกมาทำไมลูก
ก็เอารูนไม่ก็เอาออกก็ได้ดึงออก เออ
ร้อน
ร้อนไหม
ดึงออก ลูกนั้นไม่ก็ดึงออก
เมีย เมีย
ไฟมันเริ่มแรงแล้วนะลมมันเป่า
เออปิดพัดลมลูก
ปิดพัดลมก่อนแล้ว
แม่อะไรเป็นขนม
อืมไหม้แล้วน่ะไหม้แล้วอันกลางๆก็ไหม้แล้ว อันกลางน่ะไหม้แล้วน่ะ
แม่เอาคลิปเลยเอาคลิปขึ้นแล้วเร็วเร็วเร็วไม่ทำกัน
เออ
อาปูเอาใหม่เลย
เล่นไม่ได้
อะไรลูก
เราเอาลูกชิ้นมาปิ้งใหม่
มันไหม้แล้ว มันไม่สุกพอดีแล้วมันไหม้แล้ว
กระตากระตา กระตา
หนูคิดว่ามันจะสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
ลูกชิ้นมินิชากับพี่ออมจะสำเร็จไหม
มันไม่สำเร็จหรอกมันไหม้แล้ว
น่าจะไม่สำเร็จนะ
มันไหม้แล้วนุ่น
ขาย
ก็ต้องชิมดูปิ้งเสร็จแล้วก็ต้องชิมดู
ขายครับ ขายลูกชิ้นย่าง
อ่า
ขายลูกชิ้นย่าง
อร่อยอร่อยไหม ร้อน
เอาไหวไหม
เออเต้นด้วย
เนี่ยก็ตากอย่างเงี้ย
เออ เพลงอะไรนะ
เปิดเพลงด้วยไหม เอาป๊าป๊า เอาลำโพงแล้วก็
แม่สุกพอดีเลย เนี่ยเป็นสีเหลืองแล้ว
ไหน
ว้า
หอมไหม
หอม กลิ่นเข้าจมูก
ว้า
โอ้เพลงมาแล้ว
นี่ นี่สุกพอที่จะได้แล้วอันนี้ไหม้แล้ว
อันไหน
นี่มันไหม้แล้วนี้ ไม่ไหม้แล้วหนุน
ทุกคน มาที่เปิดเพลง
เปิดแล้วเหรอ
อย่างเลย
แม่เขาย่างอย่างนี้นี่
อ๋อ อย่างนั้นเลยอ่ะ อาปูเขาย่างอย่างนั้น อาปูเขาย่างอย่างนี้
สงสัยต้องซื้อ
นี่อันนี้มันไม่สุก
กล้องโกโปรแล้วแหละ
เอ๊ะ
ไหนๆสุกแล้วสุกแล้วอันกลางอ่ะสองอันอ่ะเลยแล้วออกออกอ่าใช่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 ออกเลย
อันนี้เหรอ เอาออก
อันแหละออกอ่าสุกแล้วอันนู้นด้วยอันกลางสองอันด้วย
อันนี้เหรอ
ใช่
ไหน
ไม่แล้วเห็นไหม
ดูไหม้ละ
โอ้
เห็นไหม
อันนี้ไม่สุก
งั้นเรามาคีบย่างกันไหมปู่ คีบย่างอ่ะ
น่าจะย่างทีละลูกนะลูกใหญ่อยู่
ลูกมันใหญ่
อืม
ปูลูกลูกไหนสุกบ้าง
นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้สุกไหม อ่ะ
ชิมดูดิชิมดูดิอร่อยไหม
ชิมดูดิ อร่อยไหม
กินนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
ไหนบอกคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยไหมบอกท่านผู้ชมดิ
อร่อยไหม
อร่อยมาก นิชาอร่อยไหม
เมื่อวานหนูได้ไปลอยกระทงไหมบอกดิเพื่อนๆได้ไปลอยกระทงไหมคะ
สุกแล้วนิชาอ่ะสุกแล้วนั่นน่ะ สุกแล้ว
ให้เอา
อันนั้นเหรอ
ให้เอาพูดดูดิ
อืม
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเราเอาน้ำจิ้มมา ใครผ่านมาอยากได้น้ำจิ้มคนนั้นก็เลือก
อืม
อืม
ก็เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง แต่หนูไม่อยากกิน
อ่ะชิม
ชิม
แล้วบอกท่านผู้ชมนี่อร่อยไหม
หนูเอานี้จิ้มก็ได้พี่ออมอันนั้นมันใหญ่ไป เอาเหรอ
อันนี้กิน
อืม
อ่าจิ้ม จิ้มแล้วบอกคุณผู้ชมด้วยอร่อยไหม
อืม
เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม้จิ้มเอา
นี่ไม้จิ้มอ่ะ
อันนั้นมันใหญ่
มันใหญ่ไป เอาแล้วมา
นั่นแหละเออ
อ่ะ
กูกินดิ
อร่อยไหม
อืม
เออ
ได้ผลไหม
อืม
จะได้ผลด้วย
วิชาเนี่ย
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหมมันร้อน
ไม่
มันร้อนเหรอ
มันไม่ มันไม่อร่อย
มันร้อนไม่ใช่เหรอ
มันร้อน
มันร้อนมัวเป่าสิเป่าเป่าก่อนสิ เอาอย่างงี้เออ
เดี๋ยวนะ ผ่านเลยเยอะเลย
เรานั้นไส้กรอกไงไม่ยากด้วย เออไส้กรอกหมดแล้ว
ไม่อยู่
อยากได้กรอบว่ะ
ไม่พอแล้วลูก
พอแล้ว
มันมีไก่อยู่
อืม
เดี๋ยวย่าง
ร้อน
โอเค
โอ้โหย่างกุ้ง
ร้อนมาก
เร็ว
ด้วย
อย่าลืมกด subscribe
ๆอ่า
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดจักรใจ
บ๊ายบาย
ช่องช่อง Nicha Chanel บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
เดี๋ยว
เอางี้
อืม
ไอ้มันปีกเตยแล้วบ่
มาถ่ายรูปซื้อนี่ถ่ายรูปสองคน
ไม่เอา